มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ก็ในบรรดา สาม รัฐเพิ่งเปิดตลาดวันแรกก็ลุ้นกันไปเบาๆก่อนนะครับ สำหรับรัสเซียเมื่อวันศุกร์เจาะเด้งบนล่างตรงๆนะครับ รัสเซียกับอังกฤษนะครับ เมื่อคืนมีเยอรมัน เมื่อคืนวันศุกร์มีเยอรมันทะโดอย่างเดียวนะครับ ก็ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ สำหรับรัสเซียค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับ หกแปดสามเจ็ดเจ็ด ครับ หกแปดสามเจ็ดเจ็ด นะครับ ตอนนี้ที่ผมคิดเขาก็ยังอยู่บวกนะครับ แต่บวกไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยจับที่บวกนะครับ แต่ถ้ากรณีตอนนี้ถ้าเล่นเขาลงลบ นั่งดูก็ได้นะครับ รัสเซียจากตัวเปิดเด่นสุดที่จับได้คือ เจ็ด ครับ วิ่งบนลูดร่าง เจ็ด ครับ วิ่งบนลูดร่าง เจ็ด นะครับ ถ้าเลขที่ผมว่างถูกใจก็จัดนะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ แปดสองเจ็ดหก แปดสี่เจ็ดแปด หนึ่งหก ศูนย์ห้า ครับ โอเค มาเจ็ดเข้าไปครับ ร้อยมาเจ็ดเข้าไป ร้อยมาเจ็ดไปอีกดอกนึงครับ ก็สามตัวใครอยากแตกตรงก็เล่นสามกับหกกลับนะครับ เนาะ ได้แนวนี้ครับสำหรับรัสเซียครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีอังกฤษและเยอรมันครับ สวัสดีครับผม